ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฝีเย็บอ่ะมัน
มันเบี้ยวเบี้ยว
สุดท้ายก็ต้องซื้อกระเป๋าตังค์ไปในราคาสองแสนอะ
สองแสนอะ
เพื่อที่จะได้ซื้อกระเป๋าใบนี้ เปิดกรุรีวิวกระเป๋าสุดรักแปดรุ่นของหมอ สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ doctoranna OneFineDay ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ก็หลังจากที่ทำคลิปกระเป๋า Hermes นะคะ ออกไป สอง คลิปแล้วนะ ก็มีคนหลังไมค์ถามมาเยอะมากว่า เฮ้ยจริงๆแล้วถ้าอยากเริ่มซื้อ Hermes นั้นเนี่ยควรเริ่มที่รุ่นไหนนะคะ แล้วรุ่นไหนต้องมีแล้วแต่ละรุ่นนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หมอก็เลยจะมารีวิวคร่าวๆนะคะ กับกระเป๋า แปด รุ่นยอดฮิตสำหรับหมอนะ พร้อมกับวิธีการอ่านออกเสียงรุ่นอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หมอนะคะ กดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปค่ะ เรามาเริ่มจากชื่อแบรนด์กันก่อนนะคะ แบรนด์ก็จะอ่านว่า Hermes นะคะ
Hermès, Hermès.
และกระเป๋ารุ่นยอดฮิตนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ Birkin กับ Kelly นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็คือรุ่น Birkin นั่นเองค่ะ ไซส์นี้นะคะเป็นไซส์สามสิบนะคะสำหรับหมอหมอจะชอบรุ่น Birkin นะ คือหมอว่ามันใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เวลาหยิบจับอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างสะดวก ถือไปไหนไปงานหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ ใบนี้เนี่ยน่าจะรอประมาณ หกเดือนอะไรเงี้ยหลังจากสะสมยอดไปนะคะ คือจริงๆต้องบอกว่าส่วนตัวคือหมอเป็นคนชอบกระเป๋าสีสี เพราะฉะนั้นของหมอมันจะหาไม่ค่อยยาก เพราะหมอก็จะบอกว่าเออเอากระเป๋าสีอะไรก็ได้ เพราะเป็นคนชอบสีสันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวจะชอบอยู่สองไซส์ก็คือยี่สิบห้ากับสามสิบนะคะจำได้ว่าตอนนั้นที่สะสมยอดอะคือเขาบอกว่ามันมี Birkin มานะ แต่ว่ามีแต่ไซส์สามสิบห้าเราก็เลยแบบเออเราไม่เอา เรารอได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เป็นใบนี้มานะคะ ต่อมานะคะ รุ่นที่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Kelly นั่นเองค่ะ โดยใบนี้น่าจะเป็น Birkin Kelly ใบแรกเลยที่ได้จากช็อปไทยนะคะ นี่ก็ได้มาจากช็อป Embassy นะคะ ก็เป็นสี two-tone นะคะ วิธีการใช้ก็จะต้องค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงเนาะ ก็เปิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลา คือหมอว่าเวลาหยิบหยิบจับของอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยาก หมอว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันมันค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ถามว่าสวยไหมก็สวยต้องมีไหมก็ก็ต้องมีแหละเนาะ <laughs> ใบเนี้ยรอไม่นาน คือคือใบเนี้ยตอนนั้นที่เหมือนกับซื้อสะสมยอดซื้อรองเท้ารองเท้านู่นนี่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็เสนอมาพอดีก็เลยได้เป็นใบนี้มานะคะ หลังจากจบใบนี้ไปนะคะ ก็จะมี Kelly Mini นะคะ ตัวนี้น่ารักปุกปิกมาก ชอบมากนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ชอบสีชมพูมากๆนะคะ กระเป๋าตังอะไรก็ตามประมาณ สิบ ใบได้ก็จะต้องเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าอยากได้ Kelly Mini ขอเป็นแบบสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะได้มาประมาณ สอง ปีแล้วก็ได้มาในที่สุดนะคะ ตัว Kelly Mini อ่ะคือน่ารักมากนะ คือชอบมากมันจะมีสายถือแบบปกติไปงานก็ได้หรือว่าถือสะพายเป็น cross body อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ถ้าถามว่าตอบโจทย์ในแง่ของความเป็นกระเป๋าไหมบอกเลยว่าไม่ เพราะว่าใส่ของได้น้อยมากอะคือใส่มือถือยังไม่ได้เลย คือถ้าจะถือใบนี้ก็คือใส่ได้แค่กระเป๋าบัตรตังแล้วก็ลิปสติกอะไรเงี้ยแค่นี้นะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเป็นคนหอบนู่นหอบนี่เป็นคนชอบถืออยู่แล้วค่ะ ก็ถือกระเป๋าใบเล็กได้ <laughs> ไม่มีปัญหานะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมองว่าเป็นเครื่องประดับละกันเนาะก็น่ารักดีใช้ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะอีกรุ่นหนึ่งรุ่นฮอตฮิตนะคะ รุ่นที่คนตามหากันก็คือรุ่น Constance นั่นเองนะคะ Constance นะคะก็คือรุ่นตัว H อันนี้นะคะนี่ก็ต้องบอกว่าได้มายากมากๆถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในโควต้า Birkin Kelly ที่แบบจำกัด สอง ปีต่อใบเดี๋ยวต้องสะสมยอดใช่ปะแต่กว่าจะได้ใบนี้มาคือต้องบอกว่า เอส เอ เขาก็ขอให้ซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยสุดท้ายก็ต้องซื้อกระเป๋าตังค์ไปในราคา สองแสนอะ
สองแสนอะ
เพื่อที่จะได้ซื้อกระเป๋าใบนี้ ใบนี้ก็ไม่เคยใช้เลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนที่ได้มาคือรู้สึกว่าเออจริงๆอะตอนนั้นใจก็ลังเลแหละ เพราะว่ามันมันไม่ใช่เป็นหนังเอฟส้มมันเป็นหนังเรียบ พอมันเป็นหนังเรียบอะเราก็กลัวว่ามันจะเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เนาะ แต่สุดท้ายก็ก็เอามาอยู่ดีแม่ก็บอกว่าก็ก็เอาไปเถอะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยได้มาอยู่ในตู้นะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่ฮอตฮิตเหมือนกันนะคะ ก็คือรุ่น Two Box นั่นเองค่ะ โดย Two Box ใบนี้ก็ได้มาแรกๆเลย แต่ว่าสำหรับหมออ่ะคือจริงๆแล้วเป็นคนชอบถือกระเป๋าใบเล็กๆ เพราะฉะนั้นใบนี้จะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดนึง ก็แบบสีโอเคเลยคลาสสิกเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะมากนะใบนี้แล้วก็แบบโอเคมากๆเลยนะคะ ถ้าวันไหนที่แบบต้องใส่ของเยอะหน่อยหรือว่าไปงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย everyday use ก็ใช้ใบนี้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือใบแรกสำหรับแบรนด์ Hermes ของหมอเลยนั่นก็คือตัว Evelyne นั่นเองค่ะ Evelyne ก็คืออันนี้นะคะ คือหลายคนจะถามว่าเฮ้ยทำไมซื้อใบแรกทำไมไม่ซื้อสีแบบที่มันใช้ได้ตลอด หรือว่าสีแบบพวกสีดำสีสุภาพอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าเป็นคนชอบชอบแต่งตัวชอบอะไรลายๆแล้วก็ชอบอะไรสีสันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นซื้อกระเป๋าสีสีก็คือเป็นเรื่องปกติของหมอเนาะใบเนี้ยคือโอเคนะหมอชอบมากมันจะมีสายสะพายก็สะพายเป็น cross body อย่างเงี้ยก็ใส่ของได้ง่ายๆนะคะในนี้ก็ใส่กระเป๋าตั้งมือถืออะไรเงี้ยได้แล้วก็เวลาที่ไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยส่วนมากก็จะชอบเอาใบนี้ไปนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นใบ Picotin นะคะอันนี้น่าจะเป็นใบที่สองของหมอสำหรับแบรนด์ Hermes นะสีสันสดใสอีกแล้วสีส้มนะคะ เรียกได้ว่า Hermes ต้องมีสีส้มเนาะจริงๆใบนี้ชอบมากเพราะว่าใส่ของได้เยอะแล้วก็จริงๆเห็นอย่างเงี้ยคือมันจุนะแต่มันสไตล์แบบจริงๆสไตล์เหมือนถุงกอบแก๊บอะคือ ถือแล้วก็ใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็หยิบจับอะไรอย่างเงี้ยหยิบขึ้นมาได้ง่ายนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือโดนล้วงกระเป๋าง่ายเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันไม่มีซิปแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเราไปตามห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าไม่ได้ไปที่ที่มันแบบเอออันตรายอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้ค่ะนี่ก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะไปใบสุดท้ายก็คือตัวรุ่น Bolide นั่นเองค่ะ รุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ต้องบอกว่าซื้อเพราะสีนะ คือตอนที่ เอส เอ โทรมาบอกว่า เอ้ยแบบคุณหมอคะพอดีว่ามันมีกระเป๋า Bolide เข้าจริงๆบอกเขาให้ดู Bolide ไว้แต่อยากได้สีดำแล้วเขาบอกว่ามันมีสีเขียวเข้านะอะไรเงี้ยเราก็เอออะไปไปไปกันค่ะแม่อะไรเงี้ยพอไปเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันสีเขียวเหนียวซับสีเขียวนี้ต้องมีอะไรเงี้ยเราก็แบบก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฝีเย็บอ่ะมันมันเบี้ยวเบี้ยวคือเราก็รู้สึกเองนะว่าเออมันเบี้ยวเบี้ยวแต่คือเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราไปช็อป Hermes อะคือมันจะไม่ได้มีหลายใบให้เราเลือกว่าแบบเฮ้ยใบนี้มีตำหนิเราจะเปลี่ยนเป็นใบอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีแค่ใบเดียวนั่นแหละหนึ่งสีหนึ่งใบแล้วก็จะมีแค่รุ่นนี้อาจจะมีแค่สีเดียวที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกเราว่า เฮ้ยถ้าเป็น Hermes ของแท้นะมันต้องเบี้ยว เพราะว่ามันเป็นใช้คนทำใช้มือทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ตรงเหมือนเครื่องจักรนะคะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเออเอออะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อมานะคะแต่ในใจตอนนั้นก็คิดว่าแบบใช่เหรอวะมันต้องเบี้ยวเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็เอามาอยู่ดีนะคะแล้วก็ใบนี้ก็โอเคนะเรียกว่าใส่ของได้เยอะอ่ะก็เป็นซิปแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะจริงๆมันก็จะมีสายแบบสะพายก็ได้ cross body ก็ได้เหมือนกันก็มาที่รุ่นสุดท้ายนะคะรุ่นยอดฮิตเลยก็คือ Lindy นั่นเองค่ะจำได้ว่าเซลล์ก็บอกอีกแหละว่ามันมันต้องมีนะคุณหมอซื้อกระเป๋าแต่สีสันสดใสอะไรอย่างเงี้ยต้องมีสีสุภาพสักใบหนึ่งนะคะก็เลยได้เป็นสีดำมาแล้วเป็นคนชอบอะไรทองทองพอมันเป็นแบบเป็นบาร์กทองอย่างเงี้ยก็เลยเออซื้อเลยนะคะอันนี้ก็เป็นรุ่นไซส์ยี่สิบหกนะคะใช้แล้วก็ชอบมากคือต้องบอกว่าข้างในอ่ะมันใส่ของได้เยอะมากนะคะแล้วเวลาถือก็คือถือปกติก็ได้หรือว่าสะพายเป็นแบบ shoulder bag อย่างนี้ก็ได้นะคะก็คือ happy มากนะคะสำหรับใบนี้นะคะ ถ้าถามว่าใบไหนต้องมีนะคะแน่นอนว่า Hermes Birkin Kelly ต้องมีนะคะชอบที่สุดสำหรับหมอใบไหนก็น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ Kelly Mini มันน่ารักปุกปิกอะคือมันแบบน่ารักมากๆนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์การทำหน้าที่ของกระเป๋าได้ดีนักนะคะก็คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นเครื่องประดับแต่ถ้าถามว่าอันไหนที่คิดว่าสามารถใช้ได้เลยในทุกๆวันแล้วก็สามารถใช้ได้ในทุกๆโอกาสอะหมอว่าน่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ Lindy ซึ่งนี้ก็คือเป็นไซส์ยี่สิบหกนะคะก็คือขนาดมันไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ใส่ของได้เยอะแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าแบบจะถูกล้วงหรือเปล่าอะไรเงี้ยถือก็ได้ สะพายไหล่ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีรุ่นไหนในดวงใจบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะคะและใครที่อยากให้หมอรีวิวกระเป๋ารุ่นไหนแบบละเอียดนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะเดี๋ยวมาทำคลิปแยกให้นะคะแล้วก็สำหรับตอนต่อไปอยากให้หมอพูดเรื่องอะไรนะคะหรือว่ามีเรื่องอะไรนะคะที่มาพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ฝากติดตามหมอกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ